สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสมศรีมีข่าว วันนี้จะมาเล่าข่าว ให้ทุกคนฟังอย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ระทึกเฮลิคอปเตอร์ตำรวจตกขณะลงจอดที่สนามจอดชั่วคราวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดสุรินทร์เป็นคณะเดินทางไปติดตามคดียาเสพติดพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นำโดยรองผู้บัญชาตำรวจภูธรภาคสามพร้อมคณะรวมหกนาฬิกาคนเผยนาทีขณะลงจอดลมกระโชกกบอับเข้าทางท้ายเครื่องทำให้เสียการทรงตัวตกกระแทกพื้นที่เสียหายผู้โดยสารบาดเจ็บเล็กน้อยตำรวจเร่งสอบสวนหาสาเหตุวันนี้ ยี่สิบห้า มีจุดคอควายจุดช่วงบ่ายที่ผ่านมามีรายงานว่าเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์แบบเบล สี่ร้อยยี่สิบเก้า หมายเลข สามพันสองร้อยสี่ ประจำหน่วยบินตำรวจจังหวัดนครราชสีมาประสบอุบัติเหตุตกขณะลงจอดที่สนามภาษาฮินดีชั่วคราวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน ยี่สิบเอ็ด ภาษาอังกฤษเมืองจังหวัดสุรินทร์เป็นเหตุให้นักบินช่างอากาศยานและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการตรวจสอบทราบว่าเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวเดินทางจากสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยบินตำรวจจังหวัดนครราชสีมาเพื่อไปยังสนามภาษาฮินดีชั่วคราวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน ยี่สิบเอ็ด ภาษาอังกฤษเมืองจังหวัดสุรินทร์โดยระหว่างที่เฮลิคอปเตอร์ลดระดับเพื่อเตรียมลงจอดมีลมกระโชกพัดเข้าทางท้ายเครื่องเป็นเหตุให้เครื่องเสียการทรงตัวตกกระแทกพื้นได้รับความเสียหายทั้งนี้เบื้องต้นทราบว่าเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวนี้พลตำรวจตรีคีริศักดิ์ พันตินวชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรสามพร้อมคณะเดินทางไปราชการเพื่อเร่งรัดติดตามความคืบหน้าคดียาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์สำหรับรายชื่อผู้โดยสารในเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวมีทั้งหมดหกนายประกอบด้วยพลตำรวจตรีคีริศักดิ์ พันตินวชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรสามพันตำรวจเอกธรรมนูญฉิมวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ร้อยตำรวจเอกณัฐวุฒิสุมาศรองสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาสอบสวนกรมบัญชีกลางกรมคปจุดสามพันตำรวจโทนิตินันท์นำทองดีนักบินศพสามงกพปจุดตารางเป็นผู้บังคับอากาศยานพันตำรวจตรีปริญญามณีรัตน์ศพสองและร้อยตำรวจเอกนฤชิตดวงแก้วศพหนึ่งและข่าววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบก็อย่าลอสระคอมเมนต์หรือกดติดตามให้กำลังใจสมศรีด้วยนะคะ